ตอนไปเอาไป2เที่ยว ตอนกลับเอายัดเข้ามาเที่ยวเดียวหมดเหมือนกันแฮะ เครื่องเสียง500 วัตต์นะครับ ตู้เบสใหญ่ๆ2ตู้ นี่คอนโซลเครื่องเสียง power นี่ยังหนัก นะครับลำโพงเสียงกลางอีก2ตัว นะแท่นวางอีกบนหลังคา นี่นะพับเบาะหลังแล้วก็อัดเข้ามาเลยกลับมาเที่ยวเดียวจบ กลับมาถึงเมื่อวานครับ งานแต่งหลานสาวน้องนัท นะหลานเย็บแป้วเนี่ยวันนี้ ขนขึ้นตอนเช้านะเมื่อวาน หมดแรงครับคาอยู่บนรถ <laughs> เช้าวันนี้ก็เอามาจัดตกแต่ง ติดตั้งใหม่ เดี๋ยว นะเอาอย่างอื่นถอยออกไปก่อน นะครับ คนเดียว เลื่อนเอายกไม่ไหวหรอก นะครับดึงเอาลากเอามีล้อเลื่อนช่วย นะครับ ข้อดีของเครื่องเสียงชุดนี้ก็คือประกอบอยู่ในแหลกนะฮะในคอนโซลในตู้เดียว นะครับไม่ต้องไปติดตั้งต่ออะไรมากมาย นะฮะตั้งแต่ลำโพงก็พอ นี่เอาลำโพงเสียงกลางลงมาก่อนมีอยู่คู่หนึ่ง นะใช้ล้อเลื่อนช่วยไม่ต้องยกเสียแรง นะเดี๋ยวหลังดอก นะนี่นะครับเลื่อนไปเลื่อนมาถอยรถเทียบ สบายสบายมีอันนี้หนักหน่อยอึ๊บ เนี่ยตอนนี้ก็ประมาณ20 กิโล นะครับมีขาตั้งแล้วก็จะไปไหนก็เลื่อนด้วย ขาที่ติดล้อ4ล้อ อ้าวไป เข้าที่ครับนะตู้ใหญ่ยังไม่หมด นี่คู่นี้ใหญ่มาก นะยกไม่ไหวต้องหาม2คน นะใช้ล้อเลื่อนเอาครับ นี่สบายสบาย รถคันเดียวอัดมาได้หมดเลยแฮะ นะยังงงอยู่เหมือนกันว่าเอาไปได้ไง ตอนไปไปตั้ง2เที่ยว ตอนกลับยัดมาเที่ยวเดียว <laughs> เอาไปเข้าที่เอารถ จอดในโรงรถก่อน เร็วเลยเร็วเลย หิวละเริ่มหิวละนะครับ เดี๋ยวเอามาเข้าที่แล้วก็ ขาตั้งไม่ใช้ละเอาขาตั้งเก็บ เดี๋ยวเอาลำโพงเสียงกลางตั้งอยู่บนตู้เบส เตรียมต่อสายลำโพง4เส้นนะฮะเป็นสายสำเร็จนะครับ ใช้ เสียบเอากดปุ๊บติดปั๊บเลยขอทดลองเสียงดูก่อน นี่ดังแล้วใช้ได้แล้วนะครับก็ เสร็จสมบูรณ์เอาแค่นี้ก่อนนะครับบ้านเปื้อนเดี๋ยวค่อยถูบ้านต่อ นะขอไปทำอาหารเข้าครัวกินก่อนครับ
อยู่อีกไกลเท่าไร